เลือกตั้ง 2566 ประวัติพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล เลือกตั้ง 2566 เปิดประวัติทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ลงชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย ประวัติทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2523 เป็นบุตรชายคนโตในบรรดาพี่น้องสองคนของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับนางลิลดาลิ้มเจริญรัตน์และยังมีศักดิ์เป็นหลานลุงของนายพดุงลิ้มเจริญรัตน์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและตามใจขำพะโตอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นญาติฝ่ายมารดาโดยมีน้องชายหนึ่งคนคือเทียนภาสินลิ้มเจริญรัตน์ การศึกษาเข้าเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจากนั้นไปศึกษาต่อชั้นมัธยมปลายที่ประเทศนิวซีแลนด์และจบปริญญาตรีสาขาการเงินภาคภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปริญญาโทการเมืองการปกครองสาขาการบริหารภาครัฐที่ John F. Kennedy School of Government มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดปริญญาโทการบริหารธุรกิจเอสโลนสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์งานการเมืองพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก้าวเข้าสู่วงการเมืองด้วยการสมัครเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่และได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคในลำดับที่ 4 และได้การรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งแรกที่ลงรับเลือกตั้งโดยได้รับเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ในสัดส่วนของพรรคอนาคตใหม่การอภิปรายครั้งแรกในสภาของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เรื่องนโยบายทางการเกษตรของรัฐบาลโดยเฉพาะปัญหากระดุม 5 เม็ด ได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนผู้ชมผู้ฟังการประชุมสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึงขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังเอ่ยปากชื่นชมภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 ในวันที่ 8 มีนาคม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้ย้ายไปสังกัดพรรคก้าวไกลร่วมกับอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่อีก 54 คน การเลือกตั้ง 2566 ทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลคือเบอร์ 31 ซึ่งจะมีการจัดเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้และวันเลือกตั้งจริงในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งนี้สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นต้นไปจากช่องทางต่างๆดังนี้ 1. ตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ด้วยตนเอง ณ ที่เลือกตั้งศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการเขต ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล สำนักงานเทศบาล ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หรือเขตชุมชนใกล้บ้าน 2. ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานบริหารการทะเบียน www.bora.dopa.go.th หรือผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้ตลอด 24 ชั่วโมง 3. ตรวจสอบจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน สส 1/6 ส่วนกรณีไม่พบชื่อหรือมีชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อ ให้ยื่นแบบคำร้องแจ้งเพิ่มชื่อถอนชื่อ ต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น ขั้นตอนตรวจสอบรายชื่อผ่านออนไลน์ www.bora.dopa.go.th 1. เข้าสู่เว็บไซต์ www.bora.dopa.go.th 2. เลือกตรวจสอบรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส 3. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลแสดงรายชื่อที่ตนมีสิทธิ์ วันที่เลือกตั้ง จังหวัดและเขตที่มีสิทธิ์ สถานที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง